สวัสดีลูกดวงชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ในเดือนธันวาคม 2566 ท่านยังมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอยู่เช่นเคย ไม่ต้องกังวลนะคะ มีโอกาสได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นด้วย จากผลงานที่ท่านทำสะสมมา ได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้ร่วมงานหน้าใหม่ ได้ความรู้ใหม่ๆ เสริมให้ท่านมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น หากเป็นผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือกลุ่มธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะคะ อาจจะดูเหมือนนิ่งๆไปกว่าช่วงกลางปีนิดนึงก็ไม่เป็นไร เพราะยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ และเส้นทางนี้ธุรกิจของท่านก็ยังลื่นไหลเติบโตก้าวหน้าได้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ เรื่องของการเงินของท่านนั้นจัดอยู่ว่าในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะคะ ไม่ถึงขั้นกระหืดกระหอบอะไร แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเช่นกัน มีโอกาสจะได้รับลาภผลโชคลาภจากคนรอบข้าง หรือคนที่ พาท่านลงทุนหรือความสนใจของท่านที่อยากจะลงทุน แนะนำว่าจะลงทุนอะไรนั้นก็ศึกษาข้อมูล แต่โอกาสที่เข้ามานับว่าดีทีเดียวค่ะ ดวงความรักของท่านนั้นหากเป็นคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจตรงใจท่านนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกยิ่งขึ้น แต่สำหรับผู้ที่มีคู่อยู่แล้วก็นับว่าราบรื่นทีเดียว มีความสุขความรักมั่นคงค่ะ หากเป็นสุภาพสตรีก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชายของท่านนั้นเนี่ยน่ารักกับท่านมากๆเลยด้วยนะคะ ดวงสุขภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าแข็งแรงดี แต่ว่าท่านเนี่ยยังคงมีจุดอ่อนในเรื่องของระบบย่อยอาหารหรือการขับถ่ายอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเคยมีลักษณะของท้องเสีย อาหารเป็นพิษ หรือว่าเป็นริดสีดวงเรื้อรังมา ก็ขอให้ดูแลเรื่องสุขภาพให้สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะหาเงินได้มากแค่ไหน แต่ถ้าหมดไปกับสุขภาพ ก็คงถือว่าทุกข์ร้อนทีเดียว เพราะหลายๆคนต้องเสียเงินไปกับสุขภาพเยอะเลย แนะนำเคล็ดลับเสริมดวงขออนุญาตนะคะ ให้ชาวราศีธนูเนี่ยได้บูชาในเรื่องของพระพิฆเนศเสริมความก้าวหน้าหน้าที่การงาน บริจาคทานเพื่อเสริมโชคลาภให้กับท่าน หรือใส่เสื้อผ้าโทนสีอ่อน สีขาว สีเหลือง สีฟ้า จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินได้ค่ะ ข้อควรระวังก็เน้นย้ำในเรื่องของสุขภาพระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายนี่แหละค่ะ และที่สำคัญด้วยความที่ท่านเนี่ย popular มากๆเลย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยนะคะ คนที่เข้ามาหาเรามีหลายรูปแบบ ก็ต้องพิจารณาให้ดีค่ะ ติดตามแม่เฒ่าเล่าดวงเสริมพลังใจดีๆได้ ผ่านทางช่องแม่เฒ่าเล่าดวงนะคะ